พระเจ้าทรงธรรมสืบสาน พระราชประทาน ทรงประทาน โลกา อันยิ่ง ใหญ่
แม้นจะมีภัยร้ายจากเทวบุตรกุมารมากล้ำกราย
นายมาลาการ ผู้ทำหน้าที่นำดอกมะลิไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งเมืองราชคฤห์เป็นประจำทุกๆวัน ตามปกติ ขณะนั้น พระพุทธองค์ทรงเสด็จผ่าน
พร้อมทั้งร่วมประเพณีตักบาตรดอกข้าวพรรษา และร่วมพิธีล้างเท้า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญของจัดการจัดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
สระบุรีนั้นเป็นประเพณีสำคัญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการสักการะบูชารอยพระพุทธบาทโดยการนำดอกข้าวพรรษา ซึ่งจะออกดอกงามในช่วงเข้าพรรษาของเขตอำเภอพระพุทธบาทนั้นหรือใกล้เคียงมาสักการะบูชารอยพระพุทธบาท นะครับ ซึ่งทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ามีการจัดมาเป็น ระยะเวลายาวนานตั้งแต่ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสมเด็จพระเจ้าองค์ทัน
ท่านที่อยู่ด้านหน้าเวทีเพราะเดี๋ยวเราจะมีเอฟเฟกต์ตระการตานะครับบริเวณด้านขอบเวทีครับกันก่อนก่อนที่เราสองคนจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณชาวสระบุรีพร้อมไหมครับพร้อม สอง หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ไปสร้างองค์พระ
ถ้ำนารายณ์วัดถ้ำกระบอกนะครับและอีกมากมายหลายสถานที่เลยซึ่งใน
เอ๊ะผู้ชายคนนี้เนี่ย
ถิ่นวัฒนธรรมยามตา เนียงอกเนียงนา พูดจาภาษา เขมร สนอเสียงซอคงทำได้ดังยามแพ้ พอจะได้จัก หลายนอกจึงฟังลำตักกะแตนคำข้าวให้นา อ่อนแป้นเววานา
ความงดงามของจังหวัดสระบุรีได้ ต้องถามสาวชาวสระบุรีแล้วนะครับว่าวันนี้ก่อนที่เราจะได้ชมการแสดงที่บอก